สวัสดีค่ะ
วันนี้ไปหากิน
วันนี้มังกรจะไปหาเขียดนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วไป
พร้อมแล้ว
เลยลุย
โอโอเค ไปเลยค่ะ
กระโดดไม่ได้
อืม ตอนนี้น้องมังกรอยู่ที่ไร่นะคะ ไร่ทุเรียนกำลังจะไปเล่นดินทรายที่ชายหาดส่วนตัวของมังกรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ
หาดทะเล หาดทะเลอยู่ห้องพักไม่มีไม่ต้องทำเหมือนสมุด
เดี๋ยวเรากำลังจะลงนะคะ
โอ้โห
โอ
สูง้เลยสูง
แดดร้อนมากนะคะ
เฮ้ย
เป็นยังไงคะ
ตอนนี้ทำไมไม่มีขุด
ตอนนี้อากาศเป็นยังไงคะลูก
อากาศมันร้อน
อากาศร้อนมาก จะเล่นได้ไหมล่ะ
เห็นนะ
เล่นได้อยู่เหรอ ตอนนี้เวลาบ่ายสามโมงกว่าๆนะคะ แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยนะคะ ตอนนี้เรากางร่มนะ <laughs> มันก็
ทำไมไม่ไม่ปักตรงนี้
ฮะ
ทำไมไม่ไม่ปักตรงนี้เลยรู้คูให้มันเป็นนำตำได้คนแล้วก็ให้ไม่ปัก
อืม ตอนนี้ขนาดกางร่มนี่ยังร้อนนะเมื่อก่อน
ทำไมไม่มีขุดอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะขุดดินก่อนนะคะ